มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันอยู่บำรุง ท้าชนองค์ดำ ลั่นไม่เชื่อเมีย 8 คนค่ะ จากที่มีคลิปสัมภาษณ์อาจารย์องค์ดำโสฬสหรือว่านายณัฐพงษ์เฉียบแหลม อาจารย์สำนักสักยันต์ผ่านรายการชำแหละโซเชียล EP 4 ของบอลเชิญยิ้มนะคะ ที่มีการเชิญอาจารย์องค์ดำโสฬสออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ หลังมีการเปิดตัวว่าตนเองนั้นมีภรรยาหรือที่เขาเรียกกันเองว่ามเหสี ที่มีพร้อมกันถึง 8 คนนะคะจนหนุ่มๆยกให้เป็นไอดอลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ วันอยู่บำรุงได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุถึงเรื่องดังกล่าว เมีย 8 ป๋าไม่เชื่อ ปลอสุดท้ายก็ขายของ ขลังจริงหรือเปล่า งานนี้โซเชียลมีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นกระหน่ำนะคะ เช่น ด้วยความรักและเคารพครับ จริงๆ แล้วเรื่องบางเรื่อง ท่านไม่ควรจะโพสต์หรอกครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวได้ตอบว่าผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น มีสิทธิ์สงสัยนะ และนี่มันคือเฟซผม ไม่เผือกนะ ด้วยความเคารพ จริงๆ องค์ดำก็ขายของขลังมานานแล้ว อาจจะเปิดเผยว่ามีเมีย 8 คน ส่วนตัวติดตามคลิปที่แจกเงินยิ้มละ 500 ไม่ใช่แจกส่งๆ แจกในส่วนที่ช่วยกันทำมาหากิน ส่งเสียเด็กเรียนหนังสือ พระยังรักษาศีลให้ครบไม่ได้ ยังต้องปลงอาบัติ อาจารย์หมอเองก็ยืนยันว่ารักษาศีลไม่ครบ ส่วนตัวโฟกัสเรื่องอื่นไม่ใช่เรื่องครอบครัว มนุษย์แยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ทุกคน ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง เขาอยู่กันได้โดยไม่ตบตีกันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ แยกเอาเรื่องดีมาเป็นเยี่ยง เรื่องไม่ดีก็อย่าเอาอย่าง ป๋าวันมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าด้วยความเป็นคนสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นแนวคิดจะดีกว่าค่ะ เพราะบางคนมันปากคอมเมนต์ซะไม่ให้เกียรติเขาเลย ส่วนตัวป๋าวันเองนะคะ ถ้าโดนวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบก็คงจะไม่ชอบเช่นกัน ทางวันอยู่บำรุงก็ได้ตอบกลับอีกว่าทำไมต้องเรียกตัวเองว่าองค์ดำไม่น่ารักเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ